ริวจิตสัมผัสเตือนไม่ไหว้ครูกายแก้วเหมือนซาตานขอได้ระวังแลกด้วยชีวิตต่อไปจะเกิดอาเพศสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ริวจิตสัมผัสไม่ขอกราบไหว้ครูกายแก้วชี้รูปลักษณ์เป็นซาตานพญามารใครไหว้ซาตานให้ระวังขอได้อาจต้องแลกกับของรักหรือชีวิตชี้ไม่ควรเอาซาตานมาวางไว้กลางเมืองอาเพศต่อไปจะเกิดสิ่งไม่ดี กำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างกับกระแสของครูกายแก้วที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กัมพูชาเป็นผู้ขมังเวทให้โชคลาภแต่ก็มีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเพราะด้วยรูปลักษณ์ของครูกายแก้วที่ค่อนข้างน่ากลัวตัวดำตาแดงเล็บแดงซ้ำยังมีปีกคล้ายกระหังพร้อมกับตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะกราบไหว้ซึ่งล่าสุดนั้นหมอดูชื่อดังอย่างคุณริวจิตสัมผัสก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆถึงกระแสของครูกายแก้วโดยคุณริวได้แสดงความคิดเห็นว่า มีคนที่ถามพี่ริวว่าคิดยังไงกับครูกายแก้วครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ใครจะเชื่อนะแต่ตามความเชื่อของพี่ริวพี่ริวเน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้วส่วนศาสตร์ความเชื่ออะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวออกไปก็ไปคิดกันเอาเองก็แล้วกันตัวพี่ริวก็คงไม่ได้ไปกราบไหว้เรื่องนี้พี่ริวรู้มานานแล้วตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่มีคนใกล้ตัวพี่ริวได้ไปเชิญมาปรากฏว่าพี่ริวเห็นอันนี้ก็บอกเขาไปว่าเอาออกเถอะแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นเขาก็เอาออกจริงๆแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้น พี่ริวรู้สึกว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองสัญลักษณ์แบบนี้ใครดูใครเห็นชาวต่างชาติคงไม่คิดเหมือนเราเขาคงคิดว่าเราไหว้ซาตานถึงแม้ว่าในบ้านเราจะเรียกว่าครูก็ตามเขาอาจจะเข้าใจไปได้ว่าคนไทยเดี๋ยวนี้หันมาไหว้เคารพนับถือซาตานแล้วหรือควรปั้นให้เป็นฤาษีดีไหมเพราะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นฤาษีในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ถึงท่านจะมาเข้าฝันในรูปแบบไหนก็ตามเราก็ควรปั้นในลักษณะรูปลักษณ์ให้มีคนควรกราบไหว้ทำไมไม่สร้างท่านที่ทรงกายเป็นฤาษีเพื่อมาตั้งแล้วให้คนมองแล้วรู้สึกน่ากราบไหว้ไม่เกิดข้อโต้แย้งของสังคมพี่ริวไม่เห็นด้วยก็รอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในความเชื่อเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสัญลักษณ์แบบนี้อัตลักษณ์แบบนี้มันมักจะเกี่ยวกับซาตาน ตามที่ตนศึกษามาพระเจ้าชัยวรมันที่7นับถือพระพุทธเจ้าไม่ได้นับถือพญามารแนะใครไหว้ให้ระวังการขอได้ไหว้คืน ตามประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่7นับถือพระพุทธเจ้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะนับถือครูกายแก้วที่มีลักษณะเหมือนพญามารอันนี้พี่ริวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่คิดว่าคงมาจากการดลจิตดลใจของผู้สร้างเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่พุทธลักษณะที่ควรไหว้อย่าเอาเข้าบ้านเลยไม่ดีเปล่าๆเขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับได้จริงนะเขาบอกขอพระขอเจ้าได้ช้าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ตามบุญวาสนาที่ทำมาแต่ขอผีไหว้ผีหรือว่าไหว้ซาตานจะได้เร็วแต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมาโดยที่คุณไม่รู้ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรอาจจะต้องแลกคนที่คุณรักแลกด้วยชีวิตอะไรที่คุณได้มาเขาเรียกว่าขอได้ไหว้คืนนะครับถ้ามาถามเกี่ยวกับครูกายแก้วพี่ริวก็พูดได้ประมาณนี้ไม่ได้โจมตีหรือว่าใครนะครับพี่ริวรู้เรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัยอาจารย์ท่านยังอยู่ อาจารย์สุชาติท่านปรารถนาดีอยากให้ลูกศิษย์ดีจริงๆแล้วท่านดังเรื่องพระพิฆเนศพระตรีมูรติเป็นคนที่มีจิตใจดีแต่อยู่ๆที่มีการสร้างองค์นี้ขึ้นมาพี่ริวไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริงหรืออาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนที่ชอบสายมูตรงนั้นน่าจะทำพระพิฆเนศปางลีลามากกว่าถ้าเป็นพี่ริวก็ไม่ไหว้ครับแต่ไม่สบายใจที่เอารูปปั้นนี้มาตั้งใจกลางเมืองมนุษย์เราถ้าจิตใจสูงก็จะไม่เป็นซาตานครับแต่ถ้าจิตใจต่ำจิตใจแย่ก็เป็นซาตานเราจะเป็นอะไรก็อยู่ที่ตัวเราด้วย สายดำ ดูตามจากรูปก็ดำแล้วการทำรูปลักษณ์ครูกายแก้วให้เป็นซาตานมาวางไว้ใจกลางเมืองแบบนี้อาจถูกมองเป็นเมืองแห่งการเล่นของเอาตามรูปปั้นก็ดำองค์ดำหมดเลยฉะนั้นตามนั้นครับองค์ดำตาแดงก็คงไม่ได้มองอะไรเป็นปกติองค์ดำตาแดงจากความเชื่อส่วนใหญ่จะเป็นท่านท้าวยมบาลที่ดึงดวงวิญญาณผู้คุมดวงวิญญาณก็จะมีร่างใหญ่ตาแดงวิญญาณของซาตานทั้งหลายที่ปรากฏในหนังสือก็ดีตัวก็จะสีดำตาแดงฉะนั้นพี่ริวก็ไม่เห็นด้วยในมุมมองส่วนตัวของพี่ริว ในอดีตคนที่เคยกราบไหว้สิ่งเหล่านี้เขาได้จริงครับสิ่งเหล่านี้เขาต้องการลาภสักการะเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างที่จะต้องอยู่ภายใต้อานัตของเขาตามความเชื่อคือคุณก็ต้องอยู่ภายใต้อานัตของเขาเมื่อคุณได้สมปรารถนาแต่คุณอาจจะต้องแลกด้วยสิ่งที่คุณรักที่สุดแลกด้วยสิ่งต่างๆที่คุณจะต้องสูญเสียไป กรุงเทพเรามีพระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ปกป้องคุ้มครองประเทศอยู่ แต่อยู่ดีๆ เหมือนเราเปิดประตู ดึงหัวหน้าบางอย่าง เอาพญาซาตานเข้ามาอยู่ในเมือง ก็ลองคิดดูว่าต่อไปอะไรจะตามเข้ามา อันนี้ต้องระวังนะครับ มันต้องสืบประวัติกันก่อน จะทำอะไรขึ้นมา ถ้าเป็นรูปลักษณ์อื่น พี่ริวเชื่อว่าครูกายแก้วคนรับได้ แต่มาในรูปลักษณ์ของซาตานแบบนี้ คิดว่าคนคิดไม่เหมือนกัน มันเหมือนเราไหว้ซาตาน ต้องทำให้คนเก็ตนะว่า เรากำลังไหว้ครู ไม่ได้ไหว้ผีนะ เรากำลังไหว้สิ่งที่เรียกว่ามงคลนะ แล้วถ้าตั้งอยู่นานๆ มันอาจจะก้ำกึ่ง ถูกมองว่าเป็นเมืองแห่งการเล่นของ บวงสรวงพายุเข้าตามที่ตนมีความรู้มา มันคือลางร้ายมาเตือน แนะจะก้มกราบอะไร ต้องก้มกราบสิ่งที่สูงกว่า เราพูดในมุมของคนที่มีความรู้มา ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ ตามที่ผมศึกษาจากครูบาอาจารย์ ในแง่ของประวัติศาสตร์ เขาเชื่อกันว่าการประกอบพิธีกรรมใด ถ้ามีฟ้าผ่าลงกลางโบสถ์ กลางอุโบสถ ถ้าเป็นคนโบราณ เขาจะถือว่าเป็นอาเพศ ถ้าพิธีบวงสรวงเกิดลม ถ้าเป็นลมแห่งความร่มเย็นไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นลมใหญ่ที่พัดแม้กระทั่งเครื่องบวงสรวงล้ม เขาจะทำนายไว้เลยว่า เตือนเรื่องเลวร้ายอะไรบ้าง การที่จู่ๆลมพัดใหญ่จนเครื่องบวงสรวงล้มแบบนั้น มันก็อาจจะแสดงถึงการเตือนอะไรบางอย่างไหม เขาเชื่อกันว่านั่นคือลางสังหรณ์หรือลางเตือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำลังจะเกิดสิ่งอาเพศเข้ามาในชีวิต ก็อาจจะเตือนทุกคนที่อาจจะต้องเจอการขอได้ไหว้คืน ระมัดระวังกันไว้ให้มากๆ มันคือการนับถือเฉพาะกลุ่ม แต่พอเอามาอยู่ในกลุ่มของคนหมู่มาก พี่ริวว่าควรพึงระวัง พี่ริวบอกตรงนี้ คนเราจะก้มกราบอะไร ต้องก้มกราบสิ่งที่สูงกว่า โดยคุณริวจิตสัมผัส สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ เรื่องราวที่เราได้นำเสนอนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ